สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่ ตัวกรุงเทพมหานครกันบ้างครับเพื่อนๆ วันนี้พอดีได้เหรียญนะครับของธนาคารศรีนครมาอีกรุ่นหนึ่งครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็เลยเอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ลองรับชมกันนะจะได้จบ ครบถ้วนนะครับของธนาคารศรีนครนะครับ ซึ่ง เหรียญยุคแรกก็จะมีอยู่สามรุ่นด้วยกันนะครับ คือปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ แล้วก็ สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งผมได้เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปแล้ว อันนี้อีกเหรียญหนึ่งครับ นะฮะ จัดสร้างเมื่อวาระที่ธนาคารศรีนครครบรอบเอ่อสามสิบปีนะครับ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับ วันนี้ก็เอามาอีกเหรียญหนึ่งมาให้เพื่อนๆได้ลองรับชมกัน เพื่อนๆท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ลองเอามาเอ่อ เปรียบเทียบกับผมดูนะครับ กับเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเหรียญครบรอบของธนาคารศรีนครนะครับ เอ่อมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จัดทำที่จัดทำนะครับ ที่ผมพอพอจะทราบก็คือในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับเพื่อนๆ วาระที่ เอ่อครบรอบ สี่สิบห้า ปีครับ แต่คราวนั้นนี่คือออกที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ ด้านล่างด้านหน้าเป็นพระนิรันตรายครับเพื่อนๆนี่ครับ ถ้าช่วงไหนสะดวกเดี๋ยวผมจะเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมครับ วันนี้เอามารุ่นธนาคารศรีนครนะครับ ครบรอบ สามสิบ ปีครับนะครับ นี่นะครับ คราวนี้ด้านหน้าเนี่ย หัวนี้ผมว่าออกแบบได้ลงตัวมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็เป็นรูปของ พระแก้วมรกตนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็มีข้อความเขียนไว้นะครับว่า พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนะครับวงเล็บว่าแก้วมรกตนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ เหรียญเป็นเหรียญปั๊มครับเพื่อนๆ ปีสองสามครับเพื่อนๆ เนื้อที่เจอผมเจอนี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ รมดำอย่างนี้นะครับ เป็นดำออกมันปูนะครับ แล้วก็รมแบบบางๆนะครับเพื่อนๆ เหมือนอย่างเหรียญนี้เนี่ยผิวมันเปิดแล้วนะ เห็นเป็นเนื้อทองแดงอยู่ข้างในเลยนะครับเนี่ยครับ บางจุดเขาก็รมดำไม่ รมมันปูไม่ค่อยติดนะครับ รุ่นนี้เขาจะรมบางๆครับเพื่อนๆ นี่นะครับ สะท้อนแววๆนี่คือรมดำร้อนนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ จะรมบางๆครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ครับพระแก้วมรกตคราวนี้จะเป็นทรงฤดูร้อนครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นั่งโยนบนอาสนะนะครับ แล้วก็มีพระอาทิตย์อยู่ด้านหน้านะครับ เอ่อผมถือว่ารุ่นนี้ออกแบบได้ลงตัวหนึ่งก็คือว่า เอ่อทรงส่วนทรงนะครับ เอ่อการขึ้นรูปนะครับ ทรงของเหรียญเนี่ยเนี่ยครับเพื่อนๆ ก็เข้ากับรูปของพระแก้วมรกตอย่างดีเลยดีดีเยี่ยมเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังครับ ก็เป็นโลโก้ของธนาคารศรีนครนะครับ ธนาคารศรีนครนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีข้อความข้างล่างเขียนว่าอนุสรณ์ครบรอบ สามสิบ ปี ธนาคารศรีนคร ครับ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าสองสาม ครับ ซึ่งก็ธนาคารศรีนครนะฮะเริ่มจัดตั้งเป็นทางการนะครับ อย่างเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครับ ก็ครบรอบ สามสิบ ปีพอดีเลยนะครับ นี่นะครับ โลโก้ธนาคารศรีนครนะครับ นี่คือโลโก้ธนาคารศรีนครนะครับเพื่อนๆ ด้านบนก็จะมีอักขระ ขอมไทยนะครับ เอ่ออะเป็น อ่าเป็นหัวเป็น เป็นพระพุทธคุณเก้าประการของพระพุทธเจ้านะครับ ก็ ย่อมาจากอาสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับ นี่นะครับ เป็นคาถา นะครับ นี่นะครับ เป็นคาถา ที่เขียน ในเหรียญของหลวงพ่อเดิมครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิม นี่ครับ ด้านบนนะครับ เขียนว่าอสังวิสุโลปุสะภุพะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อ่านี่ตัวอะนะครับ นี่อสังวิสุโลปุสะภุพะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่นะครับ และไม่พอนะครับ ข้างล่างนะครับ ก็เขียนอัก อ่า นะครับ อักขระขอมเหมือนกันนะครับ แต่กลับด้านครับ กลับด้านก็คือ เมื่อกี้อสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับ ตัวไอ้หัวนี้จะเป็นพระอยู่ท้ายครับอะมาอยู่หลังครับ นี่ครับ นี่ครับ ทั้งเขาเรียกว่าทั้งเดินหน้าและถอยหลังครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นพระพุทธคุณเก้าประการของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งย่อมาจากที่เราสวดมนต์นะครับอสังวิสุโลปุสะภุพะครับเพื่อนๆ ก็อะนี่คืออรหังครับ สังคือสัมมาสัมพุทโธครับอสังแล้วก็วิก็คือวิชาจรณาสัมปันโนนะครับ สุก็คือสุกโตนะครับ โลคือโลกวิทูครับ นะปุก็คืออนุตตโรปุริสธรรมสารถิครับ สะคือสัทธาเทวามนุษย์สานังครับ นี่นะครับ พุก็คือพุทโธ พระก็คือพระควาครับ นี่ครับ นี่ครับ รายละเอียดคำแปลผมมีไว้อยู่ข้างล่างนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจ อ่า อ่าก็ลองอ่านความหมายดูนะครับ นี่นะครับ เอ่อ นี่ครับ ลงตัวโลโก้ก็ลงตัวนะครับ ตัวหนังสือลงตัวครับ ถือว่าออกแบบได้สวยงามครับเหรียญนี้ครับ ที่ลงตัวอีกอย่างหนึ่งก็ครับนะครับ เพื่อนๆก็คือโลโก้ของธนาคารศรีนครเนี่ย เพื่อนๆทราบไหมครับ มันมาจากไหนครับ โลโก้ของธนาคารศรีนครนี้ก็คือ ประตูสวัสดิโสภาครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นประตูของพระบรมมหาราชวังครับ ครับอยู่ทางทางทิศตะวันออกครับ ระหว่างป้อมเผด็จดัสกรและก็ป้อมสัญจรใจวิงครับ เพื่อนๆถ้านึกไม่ออก เพื่อนๆนึกถึงกระทรวงกลาโหมนะครับ มันอยู่ตรงกันข้ามกับกระทรวงกลาโหมเลยครับ มีชื่อว่าบางคนก็เรียกว่าประตูทองครับ ชื่อสามัญว่าประตูทอง เพราะเป็นทางผ่านสำหรับประชาชนที่จะไปปิดทองคำเปลวบูชาพระแก้วมรกตด้านหน้านั่นเองครับ เพื่อนนี่ไงฮะ นี่ครับ ผมเลยว่าเป็นรุ่นที่ออกแบบได้ลงตัวมากๆเลยครับ นี่นะครับ เอาองค์พระแก้วมรกตนะฮะ ซึ่งประชาชนชาวไทยก็เคารพศรัทธาอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเป็นประตูทางเข้าครับ ไปยัง เอ่อ พระ เอ่อ พระแก้วมรกตเพื่อปิดทองครับ นี่ครับ เอ่อ หลายท่าน บอกว่ารุ่นนี้เนี่ย เอ่อ ออกโดยธนาคารนะนะครับ ออกโดยธนาคาร ใครที่บูชาไปแล้วเนี่ย ก็จะร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทองแบบธนาคารครับ นี่ครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ที่ออกโดยธนาคารนะครับ เขาจะมีความหมายอย่างนี้ครับ เพื่อนๆนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆ รุ่นนี้มีหลวงปู่ดู่นะครับ วัดสะแกนะครับ ซึ่งต้องเป็นศิษย์ก็สายหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็เลยเอาคาถาของหลวงพ่อเดิมมาลงมาลงไว้นะครับ ครับ ปลุกเสกนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่โต๊ะด้วยครับ เพื่อนๆ แล้วก็มีเกจิอาจารย์ท่านอื่นๆอีกเยอะแยะเลยครับ ร่วมปลุกเสกครับ เพื่อนๆ เอ่อ เหรียญรุ่นนี้บางรุ่นนะครับ มีจานอักขระของวัดสะแกครับ หลวงหลวงปู่ดู่วัดสะแกรวมอยู่ด้วยครับ เพื่อนๆท่านใดถ้าไปเจอรอยจานเนี่ยต้องรีบเก็บเลยนะครับ เพราะมีน้อยครับที่เป็นรอยจานอักขระที่ผิวเหรียญนะครับ นะครับ นี่นะครับ ของดีเลยนะครับ ถ้ามีรอยจานบางคนบอกเอ้ย เป็นรอยอะไร เหรียญมีตำหนิเหรอ ไม่ใช่ครับ เขาแสวงหากันเลยครับ เพื่อนๆ เพราะมันมีน้อยครับ นี่นะครับ เอ่อ ผมอธิบายไปแล้วครับ คร่าวๆนะครับ ตัวเหรียญเนี่ยมีก็มีขนาด สองจุดห้า ครับ คูณ สามจุดห้า เซนนะครับ กว้าง สองจุดห้า ยาวรวมแหว เอ่อ รวมห่วงนะครับ หูห่วงนะครับ สามจุดห้า เซนครับ เพื่อนๆ นะครับ ความหนาประมาณมิลครึ่งนะครับ ประมาณมิลครึ่งนะครับ หลักการพิจารณาเหรียญรุ่นนี้ก็ต้องมองว่าเป็นเหรียญปั๊ม มีตัวตัดนะครับ มีบล็อกด้านหน้า บล็อกด้านหลัง แล้วก็มีตัวตัดครับ เพื่อนๆ นะครับ เอ่อ หลักการผม ส่องดูแล้วก็เป็นการขึ้นด้วยมือทั้งหมดเลยนะครับ สวยงาม สวยงามครับ ขึ้นด้วยมือก็จะเห็นมีเส้น มีเส้นการขึ้นซ้อนซ้อนซ้อนกันของเส้น ทุกจุดเลยครับ การตัดต่อกันของเส้นจะไม่กลืนกันครับ เพราะทำด้วยมือ ไม่ใช่เครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ เพื่อนๆ ไม่ใช่เครื่อง ซี เอ็น ซี เห็นไหมครับ ครับ เหรียญนี้จะมีขอบด้านนอกสองชั้นนะครับ แล้วก็มีสลับเป็นช่วงๆ เป็นลายกระหนกนะครับ เป็นลายกระหนกด้านล่าง ด้านซ้ายขวา แล้วก็มุมตรงหูห่วงก็มีลายนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ครับแล้วก็ด้านหลังก็คล้ายๆกันนะครับยกขอบขึ้นมานะครับ นะครับทำหลบตัวเหยียบเหรียญนะครับไม่ให้มาเกะกะที่พื้นเหรียญครับนี่นะครับ นี่ครับ ก็ ของแท้ต้องเหรียญต้องสภาพนะครับเรียบนะครับต้องเรียบ เรียบ ตึงนะครับคมชัดนะครับ เหรียญนี้ออกแบบได้สวยงามนะครับแล้วก็เป็นรูปของพระแก้วมรกตนะครับ จัดสร้างปีสองห้าสองสามนะครับก่อนพิธี สองร้อยปีนะครับของของ นะครับ ปีสองห้านะครับก็เอามาทำเหรียญมาทำ ของธนาคารศรีนครก่อนนะครับนี่ครับ นะครับท่านใด รักและศรัทธาหลวงปู่ดู่เหรียญนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ครับเอามาดูในรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมให้ส่องดูรายละเอียดเพื่อนๆท่านใดมีก็ เอามาเปรียบเทียบดูนะครับนี่นะครับ เออ ผมว่าบล็อกแม่พิมพ์ตัวผู้มีตัวเดียวนะครับแต่ว่าถอดแบบเป็นตัวเมียหลายตัวนะครับ บางเหรียญก็จะพบเส้นเสี้ยนบางเหรียญก็ไม่พบนะครับตำแหน่งแตกต่างกันไปครับสำหรับเหรียญนี้นะครับนี่นะนี่นะครับให้ดูมิตินะครับขึ้น ได้สวยงามครับขึ้นได้สวยงามนี่นะครับมิติของเหรียญนะครับ นี่นะครับสวยงามมากๆนะครับ เม็ดตรงเม็ดตารายละเอียดต่างๆสัดส่วนได้ได้สวยงามเลยครับเพื่อนๆนะครับเส้นคมชัดนะครับต้องคมชัดนี่นะครับ ปัจจุบันผมยังไม่เจอปลอมนะรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆเพราะราคาก็ยังไม่แรงนะครับเพื่อนๆนี่ครับผมยังไม่เคยเจอนะ ท่านใดเจอก็ เขียนแชร์ประสบการณ์ได้นะครับไม่ว่ากันครับ นะครับ นี่ครับเส้นล่างจะเป็นเส้นมีฐานเส้นฐานแซมๆอยู่สอง สองเส้นครับตรงนี้นะครับวิ่งยาวครับจากนี่มานี่นะครับ นี่ครับตรงนี้จะมีนูนๆนิดนึงครับบริเวณนี้ครับนี่นะครับ ตัวหนังสือลายมือขึ้นนะครับเส้นเรียวๆนะครับเรียวๆนี่นะครับ ผิวเรียบเป็นกระจกเลยฮะเห็นลักษณะการสะท้อนแสงใช่ไหมครับเพื่อนๆนี่ครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ถอดแบบจากบล็อกยางเนี่ยมันจะไม่ค่อยเรียบขนาดนี้นะครับ นะไม่เรียบแล้วก็ไม่ค่อยสากแบบนี้มันจะลื่นๆนะครับ ลื่นๆไม่ค่อยเรียบนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ แต่ถ้าบอกถ้าออกแบบโดย อีกวิธีหนึ่งเหรียญมันจะนูนๆครับนะครับเหรียญจะนูนๆนี่ครับเหรียญเรียบเลยนะครับเรียบเรียบไม่นูนนะครับ เห็นไหมครับบางๆเรียบๆเลยเท่ากันโดยตลอดนะครับ นะครับ นี่ครับ ครับด้านหลังเรียบเลยครับ นี่นะครับ ธนาคารศรีนครปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับได้ควบรวม กับธนาคารศรีนครนะครับ ในปีสี่ห้านะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเอ่อธนาคาร นครเอ่อ เอ่อธนาคารศรีนครได้ควบรวมกับธนาคารนครหลวงไทยใช่ไหมครับหลังจากนั้นนครหลวงไทยก็ไปควบรวมกับธนชาติอีกครับ นี่นะครับ ครับ นะครับควบรวมกับธนาคารธนชาติอีกครับเพื่อนๆ ครับแล้วก็ ธนาคารธนชาติ ล่าสุดนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับก็มาควบรวมกับธนาคาร ทหารไทยอีกครับ ตอนนี้ล่าสุดเมื่อต้นเดือนนี้คือการควบควบรวมเสร็จสมบูรณ์แล้วครับกลายเป็นธนาคารทหารไทยธนชาติครับเพื่อนๆนี่นะครับ ผมให้ดูเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ตัวตัดนะครับตรงนี้จะเห็นด้านนี้จะเห็นเสมอเลยนะครับจะมีร่องร่องตรงนี้อยู่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับร่องตรงนี้จะมีร่องอยู่ตรงนี้อยู่บางฝั่งนี้บางทีถ้า ตัดห่างมาหน่อยก็จะเห็นร่องอยู่เหมือนกันครับเพื่อนๆนะครับเห็นร่องอยู่เหมือนกันนะถ้าตัดชิดอย่างนี้ไม่เห็นนะครับ นี่นะครับ บริเวณตรงนี้จะบุ๋มนะครับเพื่อนๆขอบตรงนี้นะครับจะบุ๋มนะครับ ขอบตรงนี้จะบุ๋มนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เออห่วงหูห่วงนี่เขาทำเล็กเลยนะครับรูเจาะก็ไม่ใหญ่นะแต่พอเทียบกับหูห่วงแล้วก็เลยดูว่าเออรูเจาะมันดูใหญ่นะครับนี่นะครับ แต่ก็ข้างในก็ยังมีบ่าอยู่นิดๆครับเพื่อนๆนี่นะครับมีบ่าอยู่นิดๆนี่นะครับ นี่นะครับผมแผ่นให้ดูนะครับแล้วก็ดู รอยปิ้นนะครับปิ้นไม่มีมีไม่ค่อยเยอะนะครับรอยปิ้นนี่นะครับปิ้นไม่ค่อยเยอะนะครับ รอยปิ้นมีไม่ค่อยเยอะนะครับรอยปิ้นที่หูห่วงก็พอสมควรครับโดยตามธรรมชาติมันนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูพิจารณาตัวตัดครับนี่ครับผมตัวตัดหยาบๆนะครับของปีสองกว่านะครับ สองกว่า ตัดยังหยาบๆอยู่นะครับนี่ฮะตัดหยาบๆนะครับตัดไม่ขาดนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆท่านใดมีรุ่นนี้มาเทียบกับผมได้นะครับอ่า นี่นะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัดหยาบๆครับเพื่อนๆนี่นะครับ เป็นเนื้อลักษณะเป็นทองแดงรมดำแบบดำมันปูนะครับออกน้ำตาลนะครับเพื่อนๆแล้วก็รมบางๆนะครับรมบางๆสะท้อนแวบๆนี้เป็นลมร้อนนะครับลมแบบร้อนนะครับนี่นะครับ นี่ครับท่านใดมีก็ เก็บรักษาให้ดีนะครับเพื่อนๆผมได้มากับสภาพก็ยังพอสวยยังพอสวยครับไม่ถึงกับสวยสมบูรณ์วิ่งนะครับเหรียญนี้แต่ก็ได้เห็นเนื้อในครับได้เห็นเนื้อในนะครับ นี่ครับเหรียญธนาคารนะครับเหรียญพระแก้วมรกตธนาคารศรีนคร ครบสามสิบปีครับก็สรุปสำหรับคลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆมาชมเหรียญของในฝั่งกรุงเทพบ้างที่จัดสร้างโดยธนาคารนะครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับเหรียญปั๊ม มีตัวตัดแบบหยาบๆนะครับหัวลักษณะการปิ้นของหูนะครับการขึ้นด้วยมือนะครับแล้วก็จะเห็นเส้นแบบเส้นซ้อนอะไรต่างๆทั้งองค์พระเลยนะครับทั้งขอบทั้งอะไรเนี่ยเส้นมันจะวิ่งไม่เชื่อมกันสนิทนะครับมันก็มีการขึ้นรูปหน้าก่อนหลังนะครับเห็นเห็นมีการนะครับแล้วก็มีประวัติให้ทราบนะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็ดูความตึงความตึงแน่นเรียบนะครับ ไม่มีบวมนะครับ นี่ครับลักษณะของการลมนะครับ แบบบางๆ แบบลมร้อนนะครับนี่ครับ ท่านใดมีก็เก็บรักษากันให้ดีนะครับก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจกันครับเพื่อนๆนะครับนะครับ แล้วก็กดปุ่มแจ้งเตือนด้วยครับ เพื่อไม่พลาดรับชมรายการอื่นๆ ถ้าที่ผมนำเสนอต่อไปครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ